ประเทศรัสเซียกล่าวว่าไม่ได้ละเมิดอวกาศประเทศเอสโตเนีย ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน รอยเตอร์ส กองทัพอากาศรัสเซียไม่ได้ละเมิดอวกาศประเทศเอสโตเนียแต่เดินทางข้ามน้ำเอียงสากลของคลีปิกเซียในการเดินทางจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซียไปยังเขตปกครองของรัสเซียในคลีปิกเซียกระทรวงกลางกองทัพรัสเซียกล่าวว่าตอนแรกของวันเสาร์ รัฐบาลประเทศเอสโตเนียสมาชิก NATO กล่าวว่ามีเครื่องบินกองทัพรัสเซียสามเครื่องละเมิดอวกาศประเทศเข้าไปเมื่อ สิบสอง นาทีในการขัดข้องที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงเมื่อสัปดาห์เดียวก่อนเมื่อมีการเกิดขัดข้องเมื่อมีเครื่องบินรัสเซียมากกว่า ยี่สิบ เครื่องเข้าสู่อวกาศของประเทศโปแลนด์และถูกเครื่องบินกองทัพ NATO ลงท้าย กระทรวงกลางกองทัพรัสเซียกล่าวว่าการเดินทางของเครื่องบินไม่ได้ละเมิดกฎระเบียบระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับอวกาศและไม่ได้ละเมิดขอบเขตของประเทศอื่นๆซึ่งได้รับการยืนยันไปแล้วจากการตรวจสอบอิสระในการเดินทางของเครื่องบิน MiG สามสิบเอ็ด สามเครื่องในโพสต์ที่ได้ทำบนเทเลแกรม ในการเดินทาง เครื่องบินรัสเซียไม่ได้เลี่ยงไปจากเส้นทางที่เห็นได้ชัดและไม่ได้ละเมิดอวกาศประเทศเอสโตเนีย กระทรวงกลางกองทัพกล่าวว่าเส้นทางที่เครื่องบินได้เดินทางมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซียคือข้ามน้ำเอียงสากลของคลีปิกเซียที่ไกลกว่า สาม กิโลเมตรจากเกาะเวนลูซึ่งอยู่ใกล้ชายฝั่งของเอสโตเนีย รายงานจากรอยเตอร์สการแก้ไขโดยเลสลีเลอ มาตรฐานของเราข้อมูลเชื่อถือได้ของทอมสันรอยเตอร์สเปิดใช้งานในหน้าต่างใหม่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ทอมสันรอยเตอร์ส ดอท คอม สแลช เอ็น สแลช อะเบาท์ ขีด อัส สแลช ทรัส ขีด พรินซิเพิลส์ ดอท เอช ที เอ็ม เอล